ครับผมวันนี้เราอยู่กับอาจารย์บี้หนองแขมแล้วก็พี่ฤทธิ์กำแหงนะครับ กับรายการพระเครื่องหลวงปู่หลิวที่มันแบบยุคเก่าหน่อยครับพี่
ลึกลับ
อ่ายุคต้นยุคต้น
ถ้าถ้าถ้า ถ้าพี่เรียกก็พี่เรียกสายอินดี้
สายอินดี้ครับผมโอเคมันวันนี้มีหลายอย่าง
นี่ก็ของหายากนะนี่ก็ จริงๆชอบชอบชอบแบบนี้มากเลยเอ่อพ่อค้าแม่ขายเนี่ย แล้วก็กันหาชาลีนี่ปีสองสองปีปีผมเกิดเลย
อันนี้ก่อนเลย
พระท่ากระดาน
เอาต้องเอาคู่กับกิเลส พอเขาบอกเขามาพร้อมกัน
จริงๆออกมาพร้อมกันสร้างสร้างพร้อมกันเลย
อ๋อเหรอ อ๋อท่ากระดานกับขี้เหร่เนี่ยนะอ๋อสร้างพร้อมกัน
ใช่
สมัยนั้นผมบวชอยู่ ก็มีคนสุพรรณมามีตะกั่วมาประมาณสักสามสี่โล
อืม
ก็เลยมาบอกกับหลวงพ่อหลวงพ่อทำพระมหาอุดไหมหลวงพ่อบอกว่าเอ้ยกูจะทำอะไรดีวะหลวงนูเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราอยู่เมืองกาญมันต้องเป็นท่ากระดานถูกวะอ่า
อืม
แล้วพอดีไอ้คนนั้นบอกว่าก็เอามหาอุดสักห้าร้อยองค์ท่าท่ากระดานสักห้าร้อยองค์จนฝ่าจะหมดตะกั่ว หลวงพ่อบอกเออเอา
อืม
ทำไปพอดีคนทำเนี่ยมันอยู่สุพรรณมันก็ไปเอาบล็อกหลวงพ่อมุ้ยมาเปลี่ยนเป็นหลวงพ่อหลิวขี้เลเนี่ยมันมีประมาณสักสักห้าหกร้อยองค์มันมีสวยไม่สวยมันมีปีกไม่มีปีก มันแล้วหลวงพ่อบอกโอ้มันมันไม่สวยเลยถ้ากระดานบางองค์ก็สวยบางองค์บางองค์ก็ไม่สวย
เนี่ยใช่
พอดีเขาก็เขาก็เก็บองค์ที่สวยไปตอนนั้นเรากำลังเขียนของเป็นแล้วก็เลยจานหลังเลย สอนอแยะใช่ไหมมันมันมีจานกับไม่จานนะไอ้ไอ้ท่ากระดานถ้า
และและยันเป็นยันใช่ไหมเนี่ย
เป็นยันนปัทมัง อ่าแล้วพอเสร็จปุ๊บของเราก็เอาไปจุเอาไปเอาไปจุ่มทอง
อ๋อจุ่มทองที่เห็นทองทองในองค์
อ่าเราเอาไปเราเอาไปจุ่มทอง มามันก็แล้วที่สวยๆเขาก็คัดไปหมดแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยจุ่มที่ว่าข้างหลังไม่มีไม่มีจานเนี่ยคนมาเลือกไปหมด
อืม
ไอ้พวกนี้ของเขาก็ไม่ค่อยเอากันแล้วของเราก็เอามาจานประมาณสักไปร้อยองค์เหมือนกันไอ้ไอ้พวกเนี้ยแล้วพอเสร็จปั๊บตอนนั้นมันก็ไม่แพงแล้วแล้วหลวงพ่อก็จ่ายตังค์มาไปเนี่ยพุทธคุณมันก็มันก็ใช้แอลค่าคงกระพันนั้นพวกนี้
พาน ใหญ่
ท่ากระดานเนี่ย
ทั้งสองอย่างนะคงกระพันทั้งนั้นนะเขาเรียกขี้เลมหาอุด
รอแปดสี่พระสังกัจจายบูชารอแปดสี่ใต้ฐานฝังลูกอมชันหมากเห็นไหม
อืม
แล้วก็จะมีฝังแบบ แบบแบบนี้ก็มี
แต่บอกเออมี
ฝังขุยปูก็มีแ
อืม
เออ
ต่ส่วนใหญ่จะฝังลูกอมนะ
อ่าอ่าแล้วไอ้รอแปดสี่เนี่ยเนื้อปูเนี่ยต้นกำเนิดมาจากผมสร้างพระพระสังฆจายองค์ใหญ่แล้วแล้วก็แล้วก็มาสร้างมามาสร้างองค์เล็กแล้วในปีนั้นหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านชอบรอแปดสี่เพราะอายุของท่านรอแปดสี่มานานแล้ว
หลวงพ่อโตอ่ะ อ่า
รอรอแปดสี่ตั้งแต่ปีสามหนึ่งนะคือฝังลูกลูกอมผสมชั้นหมากแล้วบางองค์ก็จะฝังขุยปูบางองค์ก็จะฝังจัมโม่ใหญ่
อ๋อ อืม อืม อันนี้เป็นเนื้ออะไรทำจากอะไร
เป็นเป็นเนื้อปูนผสมผงเหมือนกัน
เออองค์บางองค์หนักบางองค์องค์นี้หนักกว่านะมีน้ำหนักกว่า
ก็มันคล้ายๆว่าไอ้ไอ้ไอ้บางคนไอ้บางทีบล็อกมันแห้งเร็วมันเหลวก็เอาน้ำเติมมั่งอะไรมั่งมันก็จะมีหนักมีเบาเพราะว่าสมัยก่อนเราทำกันไม่ค่อยเป็น
อืม
แล้วก็มีเนื้อเนื้อดิน
เนื้อดีมีน้อยมาก
มีน้อย
อ่า
และ
เวลาของเขาทำเขาก็รอเสร็จปั๊บแล้วเขาก็ไปชุบทองมั่งไปชุบไปชุบเงินมั่ง
แล้วเวลาเปิดให้บูชาล่ะ
เปิด
คู่เลย
เปิดเป็นคู่
เปิดเปิดให้เออเปิดเปิดเปิดเป็นคู่เลยไอ้สมัยนั้นไม่แพงคู่คู่หนึ่งองค์องค์หนึ่งก็ตกสามร้อยคู่หนึ่งก็หกร้อย
อืม
สมัยนั้นไอ้บางคนก็ให้ห้าร้อยเราก็ให้เพราะเพราะว่าเราต้องการเอาเอาเงินสร้างสร้างพระสังฆจายใหญ่
อ๋อ
ต้นกำเนิดของขุยปูสร้างรุ่นแรกปียี่สิบเก้าหลวงพ่อบอกเออเองจะทำอะไรเราบอกว่าประเดี๋ยวทำปิดปิดตามหาโชคให้หลวงพ่อพ่อเออเดี๋ยวข้าจะเข้าป่า ไปเอาดินดินผีโป่ง กับดินขุยปูมาให้เองผสมก็เลยมาผสมคราวนี้ตอนนั้นเราทำไม่ไม่ไม่เป็นคือบล็อกมันตื้นให้ให้เพื่อนไปแกะบล็อกให้ทำไปทำมาแล้วมันยุ่ยทำประมาณหมื่นกว่าองค์
อืมเป็นหมื่น
เป็นหมื่นมันมันมันยุ่ยส่วนใหญ่มันจะเสียหายหมดเราก็เลยเอาเอาผงเนี่ยมาทำรุ่นสองไอ้รุ่นสองนี่สร้างปีสามสี่สร้างประมาณพันพันกว่าองค์แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตัวปั๊มของเราเนี่ยมันหายไปเราเลยมาจานรอหลิวแล้วก็ส่วนปิดปิดตาจัมโบ้นี่คือมันเป็นผงที่เหลือจากไอ้ขุยปูนี่แล้วก็เอามาเอามาอัดองค์ใหญ่เพราะเพราะเราเรามีบล็อกจริงมันเป็นภาพพิมพ์ของทางใต้มาอัดตั้งมาอัดตั้งแต่ปีสามสิบยันถึงปีสามสี่มีประมาณพันพันพระองค์ก็สรุปแล้วว่าขุยปูเนี่ยมีมากกว่าจัมโบ้จัมโบ้มีแค่พันพันพระองค์ขุยปูรุ่นแรกนี่สร้างหมื่นกว่าแล้วหักพังไปประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาเอาผงเละๆเอาเอามาอัดใหม่อัดใหม่ได้อีกประมาณพันพันพระองค์ก็ตกแล้วก็รวมๆแล้วก็รวมๆหมื่นบางองค์เนี่ยเราจะย้อมหนาย้อมบางไอ้ที่เราย้อมเนี่ยเรากลัวมันยุ่ยไอ้ที่ย้อมนี่คือใช้น้ำมะเกลือน้ำมะเกลือที่มาย้อมตะกรุดหลวงพ่อหลิวบางคนก็ซื้อเบอร์ผิดบางคนเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกมันมีมันมีสีแดงสีโอ๊กสีอะไรก็จุ่มผิดจุ่มถูกคือเราทำไม่ค่อยสวยในในยุคนั้นเพราะว่าหลวงพ่อจนหลวงพ่อไม่ได้จ้างใคร
อ่า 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 ใช่ใช่
อันนี้รุ่นหน้ากากเสือ
อ่า
น้องเคยดูหนังเรื่องหน้ากากเสือป่ะการ์ตูนน่ะ
หนังการ์ตูน
นั่นน่ะนี่
ก็คือเอามาแต่หัวมันเหรอตัดหัวตัวการ์ตูน
มันมีมันมันมันเป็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 นหัวเลย
เป็นหัวเลยตุ๊กตุนหน้ากากเสือ
อ๋อ
ต้นกำเนิดหัวเสือสมัยนั้นผมบวชอยู่วัดยางเพื่อให้ญาติโยมอยู่วัดยางเนี่ยหนึ่งพรรษาคือสามเดือนหลวงพ่อหลิวไปเป็นคู่สวดผมก็เลยตอนนั้นคล้ายๆว่าเราอ่านในตำรามากเราก็ไปเห็นหน้ากากเสือที่หลานมันนำมาทอยเส้นเล่นก็เลยมามาอัดทำเป็นหัวเสือ
อืม
อัดเป็นหัวเสือแล้วในตำราบอกจะต้องแช่ต้องต้องแช่ไอ้น้ำมันในบาตรทางแล้วก็เลยยกมาให้หลวงพ่อปลุกเสกแล้วแล้วก็แจกบาลัยโลกเลยคราวนี้คนต้องการต้องการเสร็จปั๊บมันยุ่ยเยอะก็เลยเพิ่มมาอีกจากปีหนึ่งแปดก็มีปีหนึ่งเก้าแล้วก็มีปีสองศูนย์ ที่เอาบผงที่มันหักเนี่ยทำด้วยรังต่อหัวเสือรังต่อหัวเสือที่มาล้างเนี่ยแล้วก็เอามาบดบดแล้วเอาแล้วเอามาตำแล้วก็เอามาผสมแล้วข้างหลังเนี่ย
มีจีวรหลวงปู่
อุดจีวรหลวงพ่อแล้วก็เขียนในหัวใจเสือว่าสีหานาทาง แล้วในตำราบอกว่าจะต้องปลูกเสกด้วยน้ำมันน้ำมันงาดำน้ำมันงาขาวน้ำมันน้ำมันว่านอะไรเอาเอาเอามาผสมปลูกเอานี่แช่ไปเนี่ยแช่ไปนี่มันก็เลยยุ่ยยุ่ยยุ่ยแล้วก็จนว่านั้นไอ้นี่แห้ง
หายห่วงรุ่นสอง
รุ่นสอง
รุ่นสองจะมีตะกั่วทองแดงนะ
เอาไว้ยี่สิบเก้าดิ
นวะสร้างยี่สิบเก้าเหรียญ
เออ
ทองแดงเท่าไหร่ห้าร้อยถึงถึงแปดร้อยองค์
เออ
อืม
แล้วตะกัว
แต่สร้างน้อยแน่
ตะกัวหมื่นห้าที่ไปที่มานะชื่อเขาชื่อเขาว่าตะกัวอวนสิงเจ้าสมุทร
ใช้ใช้ตะกั่วอวนสิงแก้วคือตะกั่วตะกั่วอวนคือในตามตำราโบราณเขาว่าเป็นของขลังอยู่แล้วในตัว
ใช่ หลวงพ่อบอกให้เอามาเอามาหลอม
อ่า
แล้วก็มีตะกั่วพระแก้พระแก้บนพวกนี้ที่เอาที่เอาไปหลอมเวลาเก้าโมงกว่าหลวงพ่อบอกว่าเองจุดธูปแล้วเองก็จุดธูปบอกเรียบร้อยเอาไปหลอมเนี่ยเอาเลือกเอาชัยลงลงลงกระทะหลอมเนี่ยเก้าโมงเก้านาที รุ่นรุ่นรุ่นสองนี่ประมาณปีสามหกเสกที่ไตรทองปลูกเสกปลูกเสกครบไตรมาสที่ใส่ทองแล้วทองแดงเนี่ยเพื่อนฉันมันเอาทองแดงทองแดงลิ้นวาวแข็งมากทองแดงนอกแล้วเอามาปั๊มเนี่ยปั๊มด้านปั๊มดีมั่งไม่ดีมั่งพอพอมันแข็งมันเลยไม่ค่อยสวย
อืม
คือใน
แล้วพอเสร็จเราก็เลยจาหน้าว่าอุทธังปิทะ นะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะคือไม่มีโค้ดแต่มีการใช้ด้านทางคงกระพันชาตรี รุ่นแรกกูจานมือหนึ่งณปัทมังคนก็เลยแซวคงจะเสียคงจะเสียสติ
อืม
ใครพูดไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยฟังแล้วฉงถาง นี่
ด้านหลังยันนะปัทมังเนี่ยรุ่นสองจะเป็นปั๊มรุ่นแรกจานเห็นไหม
อืมก็คือพิมพ์เดียวกันแหละ
อืม
ก็คือ
พิมพ์เดียวกันแต่เหรียญเล็กกับเหรียญใหญ่
ใช่รุ่นแรกจะใหญ่กว่ารุ่นสอง
น้ำเต้าเนี่ยนะของของของหลวงพ่อเนี่ยเขาเขาจะต้องมี เคล็ดลับ จะต้องผ่าปากนิดนึงอ่ะมันจะมีรอยอยู่เปิดปากเอาไว้ดูซับ
ครับ เปิดปากดูดซับอ๋อ
ใช่ไหม ไอ้ไอ้พวกนี้มันเป็นยันน้ำเมตตาต่างๆนานาของของหลวงพ่อทั้งนั้นทั้งนั้นเลยเนี่ย
หมึกต้องเป็นแบบเส้นใหญ่ๆแบบนี้
ไอ้ปากกานี่คือปากกาธรรมดาปากกา
เมจิ
เมจิ
ครับ
นี่มันยุคปีประมาณสามศูนย์สามหนึ่ง ประมาณนี้
เฉพาะอาจารย์บี้จานเนี่ย
ประมาณสามแข่ง
สามเข่งเนี่ยแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเต้าพันนี้ทั้งนั้น
มีกี่ลายมือมีกี่อาจารย์คน
ก็อาจจะมีพระลุงก็มีก็มีพระที่ที่สึกไปแล้วที่อยู่วัดนะมีเขียนประมาณสี่ห้าคนน่ะ
อ๋อก็คือจะมี
มันจะมีเยอะ
มีประมาณสี่ห้าลายมือนะ
อะแล้วล่ะ
ไซส์ไหนเยอะสุด
ไซส์เนี้ยเยอะ
ไซส์นี้เยอะ
ใช้เยอะ
แล้วก็มีไซส์
จิ๋วจิ๋วลูกใหญ่อ่ะ
ลูกใหญ่น้อยลูกลูกใหญ่ส่วนมากจะเป็นของพระลุง
อันนี้มีวิธีดูไหมว่าเป็นของหลวงปู่หลิว
ตรงน้ำเต้าแล้วเองเองพยายามสวมสวมมาเขาจะเขียนยันท่อ มีประมาณประมาณสองสองพันใบคือเท่าแก่ขายที่เป็นเป็นคนสร้างให้
ข้างหน้านี่เขาเรียกยันอะไรเนี่ย
ข้างหน้านี่เป็นยันเทาะยันนี้มันแล้วมันอุปเทท่วมหลังช้างแล้วแต่แล้วแต่คนไปปลูกเสกเป็นเป็นณอะไร
อืม
อ๋อ
ณเป็นยันเทาะ แบบคำว่านะโมพุทธายะยันนี้เขาเรียกว่าอุปเทท่วมหลังช้างแล้วแต่เกจิอาจารย์จะปลูกเสกเป็นเป็นอะไร
อ่า อ๋อ
เหมือนอย่างคำว่านะโมพุทธายะ
อ่า
ครับ
มันจะเป็นนะเมตตานะมหานิยม
อันนี้บูชาสมัยนั้นเท่าไหร่
หมา ข้ามาแจกฟรี
แต่
อ๋อแจก
คนมาซื้อที่แล้วแจกนี่นี่เอกลักษณ์คือลอลิงภาษาขอมแล้วก็มีอุณโลม
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
นี่เขาเรียกว่าเป็นหัวใจพาหุงนะหลวงพ่อไม่เคยให้ใครนะพามานาอุอุกะสะนะทุ
อืม
นี่มันเป็นคาถาใครท่องบทนี้ไม่อดตายไม่อดตาย เป็นหัวใจพาหุงจะพระกะตะ
อ๋อ อืม
เป็นหัวใจกรณี
แล้วก็มีแบบทั้งชุบหลายสีมากเลยนะ
ที่ชุบ
อันนี้ทำให้บูชาเหมือนกันใช่ไหม
ให้บูชา
จำหน่ายบูชาเท่าไหร่สมัยนั้น
ให้บูชาที่วัดที่วัดสองร้อยเองตัวประสงค์คือว่าบูชาพระพุทธเจ้าปัญจวัคคีย์ก็มีโกธัญญะอะไรวะปมหานามะพวกนี้เมตตามหานิยมไม่อดตายอิ่ม ของดีราคาถูกทองเหลืองก็มีไม่ถึงร้อยแผ่นแต่คนเอาเอาไปหมดแล้ว
อ่าครับผมวันนี้ประมาณแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆที่หาดูยาก
อ่า
ที่ลึกลับอินดี้อินดี้หน่อยแล้วกันครับผม
อ่าเอา
ของยุคต้นๆนะหา
วันนี้ก็ขอบ
อ่า
ครับวันนี้ก็
ยากๆ
อ่า
ขอบคุณอาจารย์บี้เดี๋ยวอาจารย์บี้ให้ให้พรหน่อย
อ่าเดี๋ยว ประเดี๋ยวประเดี๋ยวอ่า ก็ขอบุญบารมีจากหลวงพ่อหลิวลูกศิษย์ลูกหารุ่นใหม่ที่เขานับถือหลวงพ่อหลิวขอให้เขาจงประสบความสุขและความเจริญไม่เจ็บไม่จนคิดถึงอะไรขอให้สมความปรารถนาสาธุ